สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกลับมาดูดวงของชาวราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนสิงหาปี 60 นี้นะครับ มาดูว่าการงานความรักนะครับ คู่ครองเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูใบแรกของชาวราศีพฤษภกันเลยครับ การเงิน โอ้โห การเงินได้ควีนถือเหรียญเลย อย่างนี้ ชาวราศีพฤษภ เห็นและชื่นใจนะครับ การเงินตกควีนเหรียญเลย เพราะฉะนั้นผมก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดเป็นควีนเหรียญเนี่ย มันก็สบายครับ มีใช้จ่ายคล่องมือนะครับ ปัญหาที่เคยมีอยู่เกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ดีขึ้นในเดือนนี้นะครับ คนที่ไม่มีปัญหาก็สบายใจได้ มีเงินจับจ่ายใช้สอยคล่องมือ ส่วนคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนนี้ดีขึ้น มีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้นะครับ สามารถหาเงินใหม่ๆเข้ามาได้ เรื่องการเงินถ้าลงอย่างนี้มองแล้วก็ดีไปหมดนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็แก้ไขได้หมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับมาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับ การงานก็ได้สี่ไม้เท้า เงินดีงานก็ดีตามมาเห็นไหมครับ สี่ไม้เท้ามันก็หมายถึงความมั่นคงของหน้าที่การงานอยู่แล้วเพราะความเป็นสี่ไม้เท้ามันหมายถึงความมั่นคงครับการงานดีครับมีโอกาสก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีความมั่นคงดีการที่เคยดีอยู่แล้วก็ยังดีต่อไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรเข้ามาในช่วงนี้ถึงมีผมเชื่อว่าชาวราศีพฤษภก็แก้ไขปัญหาได้นะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้าง นี่ เป็นยังไงล่ะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญก็เหมือนกับฟ้า เขาเรียกอะไรเทพ เหรียญมันที่เขาเรียกว่าลาภลอยนะเขาเรียกว่าลาภลอยเหรียญที่ลอยลงมาจาก สวรรค์อะลอยมาจากท้องฟ้านะฮะ มันเหมือนกับเป็นของขวัญเป็นรางวัลนะครับอันนี้ผมว่าให้ผลดีกับ คนที่ยังไม่มีคู่นะมันเหมือนกับการเริ่มต้นอะไรสักอย่างกับใครบางคนนะครับหรือว่าคนที่มีคู่แล้วเองก็ดีครับความรักก็ยังราบรื่นสดใสถึงมีปัญหาอยู่มันก็จะปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะได้ดีหมดทั้ง3ใบนั้นเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับ สุขภาพ6ดาบ6ดาบนี่หมายถึงความเบื่อหน่ายไม่เข้าใจเหมือนกันอะ ความเบื่อหน่ายอะไรบางอย่างอันช่วงเดือนสิงหานี้นะครับอาจจะต้องมีเรื่องอะไรเบื่อหน่ายเกี่ยวกับ คนรอบข้างแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นผลอะไรมากมายความรู้สึกเท่านั้นเองที่มันเกิดขึ้นนะครับ คนที่นะครับมีโรคภัยเจ็บประจำตัวเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้ตัวเองกระปี้กระเป๋าเอาไว้นะครับส่วนอุบัติเหตุอะไรร้ายๆไม่มีครับช่วงนี้ของชาวราศีพฤษภค่อนข้างดีไปหมดมีแต่เรื่องอารมณ์ที่รู้สึกเบื่อหน่ายหมดจริงๆไม่น่าจะเบื่อเนาะความรักก็ดีเงินก็ดีงานก็ดี นะครับอื่นๆอะไรก็ ไม่มี รุนแรงในช่วงนี้นะครับเรื่องสุขภาพก็ดูดี ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ไว้เท่านั้นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เท่านี้ถ้าเกิดมีอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ